สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับ วันเสาร์ที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับ เก้านาฬิกาเก้านาทีนะครับ อัปเดตภาพรวม XAU นะครับ Bitcoin และก็ Ethereum นะครับ วันนี้ตัว XAU ตลาดปิดนะครับ เทรดได้เฉพาะ Bitcoin แล้วก็ Ethereum นะครับ ผมอัปเดตตัว XAU ดูก่อนนะครับ XAU นะ อธิบายภาพใหญ่นิดนึงนะครับ ชุดนี้ขึ้นมารอบหลายปีนะครับ สองพันเจ็ดสิบห้า หลังจากนั้นก็ sideway down มานะครับ ใช้เวลาหลายเดือนนะครับ ตรงนี้ประมาณกรกฎาปี หกสาม นะครับ ล่าสุด sideway down มาตรงนี้นะครับ มีนาปี หกสี่ นะครับ ไทม์ไลน์ก็ประมาณ แปด เดือนนะครับ หลังจากนั้นก็มีการยก high ยก low นะครับ ตั้งแต่เมษานะครับ ถึงมิถุนาปลายปลายอ่าปลายปลายพฤษภานะครับ ศูนย์ห้า นะครับ ตรงนี้ สอง เดือนนะครับ ปรับตั้งแต่ หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด ขึ้นไป หนึ่งเก้าหนึ่งหก นะครับ อันเนี้ยนะครับ สอง เดือนเต็มนะครับ หลังจากนั้นมิถุนายนนะครับ ศูนย์หก หนึ่ง เดือนเต็มนะครับ ลงมาถึง หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ในเดือนกรกฎาคมมีการ rebound ขึ้นไปนะครับ หนึ่งแปดสามสี่ นะครับ แล้วก็ติดนะครับ ศูนย์เจ็ด นะครับ หนึ่ง เดือนนะครับ sideway ตรงนี้นะครับ แล้วก็ล่าสุดนะ เข้าประมาณวัน หก วันทำการของเดือนสิงหานะครับ ก็ปรับลงมานะครับ ตั้งแต่วันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะครับ อธิบายภาพย้อนหลังนิดหนึ่งนะครับ ชุดอธิบายแบบนี้ฮะ ชุดก่อนหน้า high นะครับ low เราวัด Fibo ไว้นิดหนึ่งนะครับ เช็คแบบนี้ ก็ถ้าเราดูสัดส่วนการเคลื่อนที่นะ ชุดนี้ลงมาทั้งชุดนะครับ ชุดนี้ rebound นะครับ ยังไม่ทำจุดสูงสุดใหม่แล้วก็ทิ้งลงมานะครับ ถ้าเรามองภาพย่อยๆตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่ตรงนี้ มันเป็นการขึ้นมาแล้วก็ย่อลึก เกือบหลุด low ไม่หลุดนะ แล้วก็แต่เขาก็เอาขึ้นไปไกลเลยนะฮะ ถ้าเราวัด Fibo เช็คนิดหนึ่งนะฮะ อันนี้คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เทียบไปเลยครับ เอาไปวางตรง low ตรงนี้ สังเกตว่าชุดที่ขึ้นไปเนี่ยขึ้นไป สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เทียบกัน เห็นไหมครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเยอะนะครับ ตอนขึ้นไปเยอะเนี่ยมันย่อลึกได้ พอตอนย่อลึกเนี่ยสังเกตว่า ถ้าเราไว้ใช้ Fibo วัดนะ นะครับ ใช้ low นี้ก็ได้นะครับ ใกล้ๆกัน สังเกตว่าชุดที่ลงมาตรงนี้ มันจะมาซ้อนๆนะ ถ้าตรงนี้นะ ลองตีเส้นนอนไว้เส้นหนึ่ง low ตรงนี้ครับ มันจะมาซ้อนตรงนี้ มันจะซ้อนในพื้นที่เลขหนึ่งตรงนี้นะฮะ มันจะบอกว่าแนวโน้มมันไม่แข็งแรงนะครับ มันจะกลายเป็นภาพการเคลื่อนที่ที่เป็น sideway up นะครับ ทีนี้ลองลองดูภาพตรงนี้นะครับ คล้ายๆกัน ชุดนี้ขึ้นย่อเกือบหลุด low ชุดนี้ขึ้นมาพักแล้วย่อเกือบหลุด low มันหมายความว่ามันมีได้สองไอเดียครับ อีกไอเดียก็คือว่าถ้ามันหลุดมันลงต่อเลยนะฮะ ถ้าหลุด low หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ลงต่อ แต่ถ้าไม่หลุดให้ระวังเขาดีดกลับในวันทำการหน้านะ เพราะว่าตรงนี้หนึ่งหกเจ็ดเจ็ดนะครับ ตรงนี้หนึ่งหกเจ็ดแปดมันยก low มาแค่หนึ่งเหรียญนะ แต่ตรงนี้ low อยู่ที่ low อยู่ที่หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์นะ ตรงนี้คือล่าสุดเนี่ย low อยู่ประมาณหนึ่งเจ็ดห้าเก้านะ มันยกอยู่ประมาณเก้าเหรียญเนี่ย คือถ้าถ้าความน่าจะเป็นเนี่ยนะครับ สมมุติว่าเขากลับตัวเนี่ย ตรงนี้มันก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่าความน่าจะเป็นเราต้องดูตรงนี้ด้วยนะ ว่ามันมีแท่งกลับตัวแล้วหรือยังนะครับ แต่เนื่องจากว่าตลาดปิดไป เราก็จะเห็นแค่หนึ่งแท่งใช่ไหมในหนึ่ง day นะครับ แต่ว่าถ้าเราดูใน time frame เล็กเนี่ย เราจะเห็นสัญญาณบางอันว่าเขาจะเริ่มจะ rebound กลับหรือยังนะครับ ทีนี้ลักษณะตรงนี้เนี่ยผมอธิบายเฉพาะชุดนี้ให้ฟังนะ ในชุดนี้เนี่ยให้ดูในไลน์สักสี่ชั่วโมงจะเห็นภาพชัดขึ้นนะ ลักษณะที่เขาลงมาจากตรงนี้ หนึ่งเก้าหนึ่งหก นะครับ ถ้าเราวัด Fibo ไว้นิดหนึ่งนะครับ ชุดที่ขึ้นไปรอบที่แล้วเนี่ยนะ มันขึ้นมาตรงนี้ หนึ่งแปดสามสี่ แล้วมันติดนะครับ ติดแล้วมันพักนะครับ พักแล้วก็ rebound ตอนที่มันพักเนี่ยมันพักน้อยนะครับ ผมวัดให้ดูนะ แบบนี้นะ high low ชุดที่พักลงมามันลงมาใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับ มันเป็นการย่อนะครับ แล้วมันก็ดีดกลับ ดีดกลับตัวเนี้ย สังเกตว่ามันไม่ new high ไม่ new high ผ่าน high นี้นะ มันมองเป็นการ rebound พอมา rebound เนี่ย มันก็มีโอกาสจะปรับลงมาทางนี้นะครับ อธิบายในเชิงอักษรนิดนึงนะ ถ้าอันนี้คือสาม อันนี้คือสี่ ชุดเนี้ยมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของห้า ยังพอมองได้อยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นมุมมองเบื้องต้นนะนะครับ ถ้ามันหลุดตรงนี้มา มุมมองนี้ใช้ไม่ได้ยกเลิกนะนะครับ ทีนี้ลองลองดูภาพแบบนี้ ชุดนี้ขึ้นมาหนึ่งชุดนะครับ อันนี้ย่อลงมา อันนี้ rebound ไม่ทำ high ใหม่ ชุดนี้ก็จะปรับลงมาแบบนี้นะครับ เขียนเป็นอักษรนิดนึงนะครับ ถ้าตรงนี้คือคลื่นหนึ่ง อันนี้เป็น A อันนี้เป็น B อันนี้เป็นคลื่น C นะ แต่ C มันลึกไปนิดนึง แต่ถ้ามันหลุดตรงนี้มา ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่นะ แต่เบื้องต้นเนี่ยผมจะบอกภาพรวมแบบนี้ให้ฟังว่า ถ้ามันเป็น ถ้ามันเป็นแบบนี้ ไอ้คลื่นเนี่ยมันจะลึก เพราะว่าคลื่นคลื่น C เนี่ยมันเป็นเทรนด์ มันเวลาลงมันลงลึกนะครับ เดี๋ยวอธิบายแบบนี้นะ ชุดนี้ขึ้นย่อขึ้นนะครับ แล้วก็ที่มันเกี่ยวกับตรงนี้ที่มันลงลึกๆ ตรงนี้เนี่ย มันเกี่ยวกับชุดตรงนี้ อ่า ถ้าถ้าอย่างนั้นเราดูภาพใกล้ๆกัน อันนี้ใน time frame สี่ชั่วโมงนะ สี่ชั่วโมงเราเห็นประมาณนี้ เดี๋ยวปรับสเกลกราฟนะฮะ คือถ้าเรามองตรงนี้คือ high อันนี้อันนี้คือ high ถัดมานะ สังเกตว่า high ถัดมามันเตี้ยลงนะ ถ้าใช้ Fibo วัดดูซิ เห็นไหมนะครับ มันมันไม่ new high มันไม่ new high ก็คือมันพอจะอาจจะเป็นคลื่น impulse ลงมาได้นะอ่ะแบบนี้นะ เป็นคลื่นหนึ่งเล็กนะครับ แล้วก็ rebound ขึ้นคลื่น B อ่ะขออภัยนะขึ้นเป็นคลื่นสองนะครับ ในคลื่นสองมันก็กลายเป็น A เล็ก B เล็ก แล้วก็ C เล็กนะครับ พอ C เล็กเสร็จเขาทิ้งลงมา พอหลุดเนี่ยมันเป็นการลงคลื่นสามนะครับ เมื่อวานเนี่ยเขาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแถวนี้นะครับป้วนเปี้ยนอยู่ อันเนี้ยเราก็นึกว่าเขาจะ rebound ไปได้ไกล พอที่จะได้ออกที่ไหนได้เขาหลุดลงมาเลย อันนี้กลายเป็นว่าอันนี้หนึ่งนะ อันนี้ขึ้นสองอันนี้สามทีนี้ขึ้นสามเนี่ยลองวัดดูว่ามันถึงสัดส่วนที่จะเด้งได้หรือยังนะครับเขียนให้ดูแบบนี้อีกที ถ้าถ้าเราวัดแบบนี้นะ อันนี้คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาไปวาง high นี้ อ่ามันมันถึงสัดส่วนขยายพอดีนะ อ่าดูตามผมนะครับ ถ้าเราดูการเคลื่อนที่เนี่ย อันนี้เป็น A อ่าเป็นเป็นหนึ่งนะขออภัย เป็นหนึ่ง อันนี้เป็นสอง อันนี้เป็นคลื่นสามนะครับพอเป็นคลื่นสามเนี่ยมันมันลงได้ลึกนะ ถ้าเป็นคลื่นสามมันอาจจะ rebound ให้ตรงนี้ต่อนะครับ เพราะว่ามันถึงแนวสำคัญแล้วนะพอถึงมันมันอาจกลับตัว แต่กลับตัวเนี่ยเดี๋ยวเราเราต้องดูอีกทีว่ามันจะขึ้นถึงไหนนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวในในวันทำการหน้าเนี่ยนะครับ เราก็จะดูแบบนี้ไว้นะครับ ลงเด้งลงนะ ถ้าอย่างง่ายเราจะวัดแบบนี้ไว้เนี่ย มันจะมีโอกาสจะ rebound ไปได้พอสมควรนะครับ ถ้าถ้าเขาเลือกจะ rebound นะเขาจะ rebound ทางนี้ แต่ถ้าผมให้ดูเฉพาะชุดก่อนหน้าเนี่ย เราเราเอาแค่นี้ก่อนนะ เราเรามองแค่นี้ high low แค่นี้เองนะครับ แล้วก็วัด rebound แบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราดูความพยายามของเขาก่อนว่าเขาจะขึ้นไปถึงไหนนะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่เนี่ย ถ้าในลักษณะการ rebound เวลาเขาขึ้นขึ้นแบบนี้ขึ้น แล้วก็จะย่อก่อน แล้วก็ขึ้นอีกชุดหนึ่งนะครับ ลักษณะประมาณนี้แหละ แต่มันจะไกลไม่ไกลเนี่ยมันอยู่ที่ลักษณะการ rebound ชุดนี้ ถ้าขึ้นตรงนี้ขึ้นมาไกล ชุดนี้ย่อไม่ลึกมาก มันก็จะขึ้นอีกชุดประมาณนี้ มันจะไกลพอสมควร แต่ว่ามันจะยังไม่ทำจุดสูงสุดใหม่นะฮะ หมายความว่าถ้าใครติด buy แถวนี้ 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 ถ้าเขาขึ้นไปให้แล้วเราต้องออกก่อน นึกออกไหม เราต้องออกก่อน เพราะว่ามันลักษณะไปแบบนี้ ถ้ามันไม่ผ่าน high ตรงนี้ มันจะกลับมาลงไปชุดหนึ่งนะครับ รอบนี้อาจจะหลุดใกล้ๆหลุด low ก็ได้ หรือหลุด low ไปก็ได้นะครับ ถ้าถามตอนนี้นะ ก็ลุ้นให้ rebound แล้วกันนะ นะครับ ถ้า rebound คนที่ sell ลงมา ต้นทุนแถวนี้ แถวนี้ แถวนี้เนี่ย ถ้าเขาขึ้นไปต้นทุนเราอาจจะต้องปิดก่อนนะ เพราะว่าสังเกตว่ามันพอ rebound เนี่ยมันคล้ายแบบนี้เห็นไหม นี่ เวลาเขา rebound เนี่ยเขา rebound ได้เยอะเหมือนกันนะ นะครับ ถ้าในกรณีอย่างเงี้ยนะครับ ตอนที่เขาลงมาตรงนี้ใช่ไหม เขา rebound เกือบเกือบถึง high เดิมนะอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ถ้าถ้าเขาเอาขึ้นแรงๆนะ มันอาจจะไปใกล้ๆแถวนี้ก็ได้นะ นะครับ เป็นว่านะครับ เดี๋ยววันจันทร์ตอนเช้าเนี่ย ผมอัปเดตภาพรวมให้ดูทีว่า ถ้าเขาเปิดตรงไหนมันน่าจะไปไหนนะ แต่ถ้าดูสัดส่วนที่ลงมาตรงนี้กับลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้เป็นไปได้อยู่เหมือนกันว่าเขาจะ rebound ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยดูย่อที ถ้าย่อไม่ดู low ไปทางนี้ที ลักษณะมันเป็น sideway up นะ คล้ายๆแบบนี้แหละ โอเคไหมครับ อันนี้เราพูดในเชิงเทคนิคอย่างเดียวนะ อ่าถัดมาผมให้ดูตัวที่เทรดกันอยู่วันนี้บ้างนะครับ มันก็จะมีตัว Bitcoin นะ แล้วก็ Ethereum Bitcoin เนี่ยอธิบายภาพย้อนหลังนิดนึงนะ ในรอบ เจ็ด ปีนะทำ high ไว้ตรง หกหมื่นสี่พันแปดร้อย นะ อยู่นี่ประมาณเดือนเมษาปี หกสี่ นะ นะครับ ถ้าดูไทม์ไลน์ล่าสุดเนี่ยนะครับ ประมาณเข้าเดือนที่ สี่ นะ นะครับ เข้าเดือนที่ปลายเดือนใช่ไหมครับ ปลายเดือนเมษา ก็เข้าเดือนที่สี่นะครับ เข้าเดือนที่สี่ของปีหก หกสี่ นะ ที่เขาปรับลงมาแล้วก็ rebound เนี่ยนะครับ ทีนี้ลักษณะการขึ้นที่แบบนี้ อธิบายในภาพใหญ่คือว่าเนื่องจากว่าเขาขึ้นมาเยอะนะครับ บริเวณนี้ขึ้นมาจาก สี่พัน สี่พัน เหรียญนะ ขึ้นมา หก หกหมื่น เหรียญนะ ขึ้นมาตั้ง สิบห้า เท่านะ ลักษณะการพักเนี่ยมันพักได้นานนะครับ ชุดที่ลงมาอันนี้คือสามนะครับ ที่ลงมาเนี่ยอันนี้คือสี่นะครับ สี่เนี่ยมันอาจจะประกอบด้วยคลื่น A เล็ก แล้วก็ rebound ขึ้น B ถ้าเขาลงมาแบบนี้นะ ลงนะครับ rebound ก่อน B นะ ตอนนี้เป็นทิศทางการ rebound นะครับ ทิศทางมองขึ้นนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ทำจุดสูงสุดใหม่ ในกรณีที่หนึ่งคือเป็นการ rebound มันจะไม่ new high นะครับ แต่ในกรณีที่สองถ้ามัน new high ไป แสดงว่ามันจบแล้วเนอะไหมครับ แต่ตอนนี้ถ้าถามผมผมผมว่าเป็นการ rebound ก่อนนะครับ ยังไม่ทำจุดสูงสุดใหม่ แต่ว่าจะได้ขึ้นไปได้ประมาณหนึ่งนะครับ ถ้ามันคือลงมาแบบนี้ ลงมาเป็น A rebound B นะครับ A ลงเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เป็น A ใหญ่นะครับ rebound A B C B นะครับ อันนี้เป็น B ใหญ่นะครับ ถ้าไม่ new high มันก็จะทิ้งลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นคลื่น C นะครับ ในคลื่น C นะครับ แสดงว่าอันนี้คือสามทั้งชุด อันนี้คือสี่ทั้งชุด แล้วก็ค่อยขึ้นห้าไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราพูดถึงตรงนี้ก่อนนะ เราพูดถึง B เนี่ยทิศทางขึ้นแบบนี้ ขึ้นย่อขึ้น ทีนี้เรามาดูภาพภาพใหญ่นะ ถ้าผมวัด high low แบบนี้ไว้นะครับ เขาขึ้นไปแล้วสัดส่วนไหนนะ ตอนที่ลงมา เขาขึ้นย่อขึ้น รอบแรกเนี่ยไปติดตรงนี้ สี่หมื่นสองพันหกร้อย นะ แล้วก็ย่อลงมา สังเกตว่าย่อน้อยนะ แล้วก็จะ new high ไป หมายความว่า ในเสาร์อาทิตย์นี้หรือวันทำการของสัปดาห์หน้าตัว บี ที ซี มันจะขึ้นไปทางนี้ นะครับ ล่าสุดนะถ้ายืนตรง สี่หมื่นสองพันหกร้อย ได้ก็ไปทาง สี่หมื่นหกพันแปดร้อย ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ผมจะวัดให้ดูอีกชุดหนึ่งว่า มันน่าจะไปถึงไหนได้นะครับ ด้านบน ด้านบนเราตี trend line แบบนี้ไว้ก่อนนะ High ถึง High เนี่ย ตีแบบนี้ไว้นะครับ สังเกตว่ารอบแรกมันติดพอดีเลยครับ เทคนิคมันมันช่วยเราได้นะ ตอนที่ลงมามันติดแบบนี้ ไปติดแล้วมันย่อนะ ไปติดแล้วย่อเลย แล้วก็ไปเจอสัดส่วน Fibo สำคัญด้วย มันก็ย่อ แต่ทีนี้ลักษณะแบบนี้คือย่อน้อยนะ มันจะขึ้นต่อ นะครับ เราไปดูใน time frame เล็กลงนะ สัก สี่ ชั่วโมง ความน่าจะเป็นว่าตัว บี ที ซี มันจะไปถึงไหนนะ เราจะเห็นว่าก่อนหน้าเนี่ยมัน low อยู่นี่ แล้วมันเคลื่อนที่แบบนี้มา ไปติด trend line แล้วก็ย่อลงมา แล้วก็ขึ้นต่อใช่ไหมอ่าถ้าอย่างนั้นนะ คนที่มี บี ที ซี นะครับ อ่า คนถ้าใครมีนะ buy อยู่ ผมคาดว่าเราจะถูกทางอยู่ แต่ถ้าใคร sell เนี่ยจะโดนลากนะครับ คืออันนี้คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ผมเทียบไปวางตรงนี้ เพราะผมวางตรงนี้นะครับ ความน่าจะเป็นว่าใน เสาร์อาทิตย์นี้หรือว่าสัปดาห์ทำการหน้าเนี่ย เขาน่าจะไปทางนี้ก่อนนะ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย สี่หมื่นห้าพันสามร้อย นะ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะ ห้าหมื่นกับสามร้อย มองไปทางนี้ก่อนนะ ถ้าถ้ามัน new high ผ่านแนว Fibo ร้อยไปก็ขึ้นต่อ แต่เบื้องต้นเรามองทีละโซนนะ ลักษณะเคลื่อนที่เป็นแบบนี้ครับ เนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้นะ นะครับ แล้วจะขึ้นแรง ถ้าใครติด sell อยู่ระหว่างนะ มันจะลากเรารวดเดียวขึ้นไปเลย นะครับ เพราะว่าลักษณะตัวนี้คือมันพักน้อยไง แล้วมันจะขึ้นไปอย่างน้อยก็เท่าหนึ่งกับ ถ้าตรงนี้คือหนึ่งเท่าใช่ไหม มันจะขึ้นไปเท่าหนึ่ง แต่ว่าถ้ามันขึ้นมากกว่าเท่ามันไปโน่นเลยนะ มันไปห้าหมื่นกว่านะ โอเคไหมครับ อันนี้ไอเดียของ บี ที ซี นะ ถัดมา Ethereum คล้ายๆกันครับ เนื่องจากว่าธีมคริปโตมันมันพอกัน ในตลาดคริปโตเนี่ยเบอร์หนึ่งก็จะเป็นตัว บี ที ซี ใช่ไหมครับ เบอร์สองเป็นตัว Ethereum เบอร์สามจะเป็นพวก บี เอ็น บี หรือว่าอีกตัวหนึ่ง นะครับ แต่ว่าผมพูดสองตัวพอนะฮะสองตัวเนี่ยมันธีมเดียวกัน ถ้ามันขึ้นมันขึ้นด้วยกัน แต่ถ้าอัตราการเติบโตนะ คนที่เทรดตัว Ethereum เนี่ย จะได้กำไรเยอะกว่านะ เพราะว่ามัน มันอัตราการเติบโตมันสูงกว่า นะครับ แต่ว่าพอๆกัน นะครับอาทีนี้เรามาดูลักษณะโครงสร้างภาพรวมของ Ethereum นิดนึงนะ Ethereum เนี่ยมันคล้ายกับตัว ตัว บี ซี นะครับ ถ้าเราดูในรอบหลายๆปีเลยนะ ที่เขาขึ้นมาทั้งชุดนะครับ ในรอบหลายปีก็คือ สี่พัน กับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า หลังจากนั้นก็ปรับลงมาสามคลื่นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นคลื่น A นะครับ ผมอธิบายเป็นอักษรนะ นี่คือสาม ชุดที่ลงมานี่สี่ นะครับ สี่ก็ปรับลงมานี่เป็นลงสามขานะครับ เป็น A B A เล็ก B เล็ก C เล็กนะครับ ชุดนี้ rebound A B C นั่นเป็น B นะ ถ้าไม่ new high นะครับ ก็จะเป็น B ได้ แต่ถ้ามัน new high ไปนะ มามาครับว่าถ้า new high ไปนะ ตรงนี้มันจะเป็นคลื่นเป็นเป็นคลื่นสี่นะ และอันนี้มันจะเป็นคลื่นห้ามันขึ้นต่อไปเลย นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยผมมองอธิบายว่าเรามองเป็น rebound ไปก่อนนะนะครับ เพราะว่า high เดิมมันอยู่นี่ นะครับ อันนี้อาจจะเป็นแค่คลื่น B ก็ได้ ถ้ามันขึ้นสามขานะ แต่ถ้ามันขึ้นห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ย อันนี้มันจะขึ้นต่อ มันจะกลายเป็น อันนี้คือสาม อันนี้คือสี่ แล้วก็ขึ้นห้าไปเลยนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยเราพูดตรงนี้ก่อนนะ ทีนี้ลักษณะการเคลื่อนที่ตรงนี้นะฮะ ถ้าผมวัด Fibo ให้ดูหนึ่งชุดนะครับ แบบนี้ เราสังเกตว่า อธิบายในเชิงเทคนิคนิดหนึ่งครับ คือว่าถ้าผมเห็นแบบ low ลงมาหนึ่งขาเด้งหนึ่งขาลงหนึ่งขาเนี่ย A B C เนี่ยมันลงมาสามคลื่นหมายความว่าชุดนี้ขึ้นย่อขึ้น มันอาจจะเป็นคุณลักษณะของแฟดก็ได้นะครับ ในเชิงเทคนิคเนี่ยถ้าแฟดเนี่ย มันลงมาเท่าไหร่ใช่ไหมครับ มันจะดีดกลับมากกว่า หกจุดแปด หมายความว่า อีเทเรียมเนี่ยระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสขึ้นมามากกว่า สามพันสามร้อยหกสิบ มากกว่านะครับ มากกว่าเนี่ยมากกว่ามากมากกว่าน้อยต้องวัด แต่ว่า ถ้าโดยเทคนิคเนี่ยมันมีโอกาสขึ้นถึงมาถึงนะ นะครับ ทีนี้ผมภาพใหญ่เนี่ยถ้าเขายืนเหนือตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเขาจะไปทดสอบตรงนี้ สามพัน ล่าสุด ราคาล่าสุดอยู่ที่ สองพัน กับ เก้าร้อยยี่สิบห้า นะ ระยะอันสั้นเนี่ยนะครับมีโอกาสขึ้นมาตรงนี้ สามพัน กับ สี่สิบห้า สามพัน กับ หกสิบ นะครับ แต่ถ้าเรามองมันจะมีลักษณะการเคลื่อนที่ตรงนี้ ที่เขาขึ้นมาใช่ไหมขึ้นตรงนี้ ผมเทียบจากตรงนี้มานะหนึ่งเท่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มาวางตรงนี้ครับ ตอนนี้เขาขึ้นมาเกิน หนึ่งร้อยหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าในกรณีขึ้นต่อเข้าไปทางนี้ครับ สามพัน หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ สามพัน สามร้อย นะครับ สามพันสี่ร้อย นะครับ อันนี้คือมองอย่างง่ายเราเทียบชุดนี้ แต่ว่า ถ้าเราเทรด ระยะสั้นน่ะ เราต้องดูภาพย่อยๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนไปดู time frame สักหนึ่งชั่วโมง หรือสี่ชั่วโมงให้ดูนะ อธิบายภาพย้อนหลังก็คือตรงนี้ อันนี้คือ low และเนี่ยมันปรับไปทางนี้ใช่ไหม นะครับ แต่ลักษณะเป็นการ sideway up ขึ้นมานะครับ เพื่อให้มันเป็นปัจจุบันที่สุดนะ เดี๋ยวผมลอง forecast จากชุดที่มันใกล้ที่สุดให้ดูนะ ก็เราเห็นว่าตัวนี้ low ตรงนี้ low นะ มีการยก high ยก low แบบนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเรา forecast เฉพาะชุดนี้พอนะ ด้านล่างเราตี trend line ไว้ครับ ไล่ไว้เลยครับ low ถึง low นะครับ ยังยืนเหนือเส้นแนวโน้มแข็งแกร่งมากไปต่อได้นะครับ ทีนี้ ถามว่าไม่มีนะทำไงนะ ย่อ buy นะครับ ต้องย่อ buy ในส่วนของ Ethereum มันหลักเป็นพันเหรียญใช่ไหม สามพัน เหรียญประมาณ ในส่วนของ บี ที ซี หลักหมื่นเหรียญ ถ้าเราจะ buy ในส่วนของ ETH นะครับ เราต่อหลักสิบเหรียญนะ สิบเหรียญ ยี่สิบเหรียญก็ต้องเอานะครับ ในส่วนของ บี ที ซี เนี่ยหลักร้อยเหรียญ สองร้อยเหรียญต้องเอานะครับ เพราะว่าเราไม่ควรไล่ราคา เพราะว่าลักษณะบางทีมันพักมันพักลึก นะครับ เวลาผมพูดอยู่ ถ้าถ้าตอนมันขึ้นอยู่นะครับ มันก็มันก็จะย่อ buy สั้นๆได้ แต่ว่าถ้าในตอนมันพักแบบนี้นะ ถ้าตอนมันเข้าชุดพักแบบนี้มันจะพักหลายชั่วโมง หรือว่าเป็นเป็นวันๆนะครับ แต่ถ้าอยู่ในชุดที่มันไล่ขึ้นแบบนี้เป็นแท่งๆ ยาวๆแบบนี้นะครับ มันอาจจะไม่ลึกนึกออกไหมครับ เพราะว่ามันแนวโน้มมันจะปรับขึ้นไง อ่าทีนี้ลองมาดูภาพใกล้ๆกัน ผมให้ดูหนึ่งชั่วโมงดีกว่านะ หนึ่งชั่วโมงที่ผมจะพูดให้ฟังก็คือตรงนี้ low นี้ high นี้ แล้วก็ชุดนี้ สังเกตว่าถ้าเราเห็นแบบนี้นะ high low เนี่ยวัดย่อไว้ก่อนเลยว่า เขาเขาย่อถึงไหนทำไมเขาขึ้นไกลนะครับ เห็นไหม มันลงมาเป็นสัดส่วนนะสาม สามแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ย่อน้อย มัน new high แล้วนะครับ ถ้าย่อน้อยๆมันจะ new high นะครับ พอ new high เนี่ยเราวัดขึ้นแบบนี้ อ่า เทียบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วไปวางตรงนี้นะครับ ถ้าเราเทียบตรงนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนที่มีฐานะของ ETH เช้านี้นะ ถ้าเรา buy ต่ำๆอยู่นะครับ ผมคาดว่ามันจะขึ้นไปทางนี้ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะผ่าน high เดิมไป ถ้าผ่าน high เดิมไป มันจะ confirm ว่ามันจะขึ้นไปทาง สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กับ สามพัน กับ สามสิบ แต่ถ้ายังไม่ไป มันจะเกาะลงมากรอบ sideway ตรงนี้นะ ลง เด้งลงนะครับ รอบหน้าถ้าลงมานะครับ ถ้าเราตูเราตี trend line ไว้นะ นะครับ ถ้ามันไม่หลุด trend line ตอนนี้ พอจะย่อรับได้ เพราะว่าโดยโมเมนตัมแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีโอกาสขึ้นไปต่อได้นะครับ แต่ถ้าผมพูดจบไปเลยเนี่ย มันขึ้นไปเลยเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นไปเลยนะ สองเก้าเจ็ดห้า สามพัน กับ สามสิบ โดยประมาณนะครับ แต่เราบอกว่าในภาพใหญ่มันมีโอกาสขึ้นไปถึงเท่าไหร่ครับ สามพันสามร้อยห้าสิบ บวกนะ มันก็มีความน่าจะเป็นอยู่นะครับ แสดงว่าไอเดียของตัว บี ที ซี กับ ETH เนี่ย มองว่ามันจะมันจะ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนจะถึงแนวสำคัญแล้วค่อยพักนะครับ ในส่วนของ XAU นะครับ เราอัปเดตทีในวันจันทร์นะ เพราะว่าตลาดปิดนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ